สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านที่กำลังมองหา ดราก้อนนะครับ วันนี้ผมมีดราก้อน ปี 45 นะครับ โอ้รถคันนี้ยอมรับเลยว่า สวยครับ สวย เดิมๆ บางๆ รถเพิ่งรับเข้านะครับ ผมมารับรถอยู่ กรุงเทพนะครับ รถเพิ่งรับเข้าวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดนะครับ แจ้งข่าวนะครับ แจ้งข่าวสำหรับ ท่านที่กำลังมองหาดราก้อนใช้งานนะครับ ท่านที่พลาดคันที่แล้วแล้วนะครับ คันนี้ผมอยากนำเสนอมากเลย เพราะว่า ออปชั่นค่อนข้างที่จะครบนะครับ รถได้บอดี้เดิมๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคย ทำสีมาบอดี้บางๆเลย แล้วก็มีออปชั่นเพลาลอยนะครับ เสริมแหนบ พร้อมคอกนะครับ ทุกอย่าง แจ้งลงเล่มหมดแล้วนะครับ ยางก็ยางดี4เส้นนะครับ มิชลิน5 4เส้นเลยนะครับ มียางอะไหล่ด้วย นะครับผม ยาง 2022 ครับ ใช้ไปเลยยาวๆ ดอกเหลือๆมาดูรายละเอียดบอดี้รอบคันก่อนครับ คันนี้จะเดี๋ยวคลิปนี้จะรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ รถได้บางมากครับ สีนี้หายากด้วย สีเขียว รถได้บางมาก ภาษีไม่ขาดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำรถไม่ผุนะครับ รถไม่ผุ นี่ รถไม่ผุ เดี๋ยวให้วนให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ นี่ครับเพลาลอย เจ้าของดูแลดีครับ ใส่ใจทุกอย่างเลย สังเกตดู มี กันทุกอย่างเลยครับนี่ กรอบไฟ สังเกตดูไปตามนี้เลยครับ เจ้าของเขา ดูแลรถดีมาก ใช้งาน สติ๊กเกอร์เดิมๆเลยครับ จากโรงงานยังอยู่ นี่ อีซูซุนะครับ 2,500 เทอร์โบครับ หน้าเดิมท้ายเดิมเลยครับ คันนี้รถได้เดิมครับ รถได้เดิมอ่ะ ป๋องป๋อง บางๆเลยครับ บางๆ ผมว่ากล้าพูดเลยนะ คันนี้เนี่ย สภาพ1 ใน 100ครับ นี่ดู ดูครับ ดู โอ้คันนี้นี่ยอมรับเลย ออปชั่นครบมาก ได้เครื่อง 2,500 เทอร์โบด้วยครับ สุดประหยัด ดีเซล นี่ครับ เดิมครับบางเลย ไม่มีแผล หลังคาเดิมๆเลย มีกันกระแทกด้วยเนี่ย บันไดคอก อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ลายมังกรนะครับ จะดูซีดไปหน่อย ไม่ใช่สีละอองนะเป็นสติกเกอร์ครับ นี่ body บางๆเลยครับ แก้มขวา นี่ครับผมว่าหายากนะสภาพเนี้ย1 ใน 100เลยออปชั่นครบๆด้วย โอเคพื้นที่แคบนิดหนึ่งครับ <coughs> ให้ดูด้านหน้าครับ นี่ครับ ใช้งานได้นะครับ ตัวไฟ ใช้งานได้ไฟติดครบ ครับผม โอเคสวยครับสวยครับคันนี้ นำเสนอเลย ท่านที่พลาดคันก่อนๆคันนี้ไม่ควรพลาดครับ ย้ำอีกทีครับว่าไม่ควรพลาดคันนี้ ผมเห็นแล้วโอ้โหสุดจริง นี่ครับสติกเกอร์ซ้ายขวานะ เจ้าของก็ติดมาแบบนี้ ดูประตู เนี่ย กริบเลย นี่ ประตูกริบกริบเลย ฟังเสียงปิดประตูครับ โอ้กินใจมาก เด็ดจริง ภายใน นี่ภายในสวยครับ มีสะท้อนแสงให้ด้วย เดิมครับเดิมเดิมเลย เริ่มเย็นแล้วตอนนี้ จะมืดๆหน่อยไล่ รีวิวคร่าวๆนะครับรายละเอียดอาจจะไม่ครบนี่ มีกันรอยให้ด้วย ภายในสวยๆเลย นี่ครับ แจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าวว่ารถเข้า สำหรับท่านที่หาใช้งาน เสริมแหนบมาแบบโอ้ เดี๋ยวดูช่วงล่างหน่อย ซับคัสซีซับบนซับล่างนะครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด คัสซีเนี่ยท่านไม่จำเป็นไม่ต้องกลัวเลยว่า บรรทุก 3-4 ตันเนี่ย สบายใจได้เลยคัสซีซับบนซับล่างตลอดเส้น ทั้งสองเส้น รถทำมาพร้อมใช้ครับ รถไม่ได้วิ่งงานประจำนะครับเจ้าของทำใช้ในสวน ไม่ได้หลายท่านอาจจะ จินตนาการไปว่ารถ ขนผักขนอะไรจำภาพนั้นมาหรือเปล่า ไม่นะครับเจ้าของทำใช้ในสวน เห็นไหม เจ้าของเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลย รายละเอียดมากเลย เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนิดนึง จะมืดแล้ว มองเห็นไหมเนาะ นี่ครับคานเดิมคานหน้าเดิมๆเลย สวย confirm ได้เลยว่าสวย คันนี้นี่ใครพลาดไปเสียดายแย่เลยเอาจริงๆนะ บอกได้เลยว่าสวย เดิมครับคือ รถอะ เดิมบางอยู่แล้วแถม option ยังแบบ มีพวกเพลาลอยเสริมแหนบ ล้อแบบพร้อมใช้อ่ะ ดูเครื่องแห้งๆจอดไว้ไม่มีเยิ้มไม่มีหยดนะดูดิ ดูครับ สติกเกอร์อะไร อยู่ครบเลย หมุดดำๆยังอยู่ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ แจ่มมาก เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนิดนึง แอร์เย็นฉ่ำนะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง สะกิดนิดเดียว เสียงเครื่องนิ่มๆเลยเพราะๆเลย เนี่ยฟังเสียงปิดประตู ดูครับเครื่อง เดินนิ่ง ไม่มีสั่น อันนี้สั่นอันนี้นะ ไม่เกี่ยวกับเครื่องนะนี่ สั่นอันนี้นะสั่นไอ้กันชนหน้า แจ้งราคาเลยแล้วกันครับ แจ้งราคาเลยแล้วกันเผื่อท่านที่หาใช้อยู่ก็ รีบๆหน่อยเนาะ169,000ครับ169,000 0931372932ครับ หายากครับรีบๆเลย แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ นี่ เอาฟังเสียงเครื่อง โอเคครับ 0931372932 แม็กไลเนอร์พร้อม ทุกอย่างลงเล่มหมดแล้ว คอก เพลาลอยแหนบ ลงเล่มหมดแล้วนะ แอร์เย็นฉ่ำครับผม สวัสดีครับ